สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ เอฟ ซี นะ ตอนนี้ เอฟ ซี ของมันหายไปหมดแล้ว ของก็ไม่ขายครับพี่น้อง มันไม่ขายของมันก็ไม่เดือดร้อนครับ เงินที่ได้เปิดเอ่อเงินที่ได้มาจากการเปิดรับบริจาคหรือการขอทาน ใช้ความสงสาร อ่าของความเป็นผู้เสียเส้นเป็นผู้เสียเอ็น นะครับ อ่า การที่อะไรครับ การที่เอาเงินไปต่อสู้คดี คนที่รวยคือใครครับ ทนวย บักนี่ก็จะยุทีนี้อ่ายุทีนี้ยุให้สู้ไง ยุให้สู้ แล้วแปลงสองมันก็พยายามที่ จะให้คนไปร้องเรียนนี่ ไปร้องเรียนเห็นไหม ถ้าไปมึงไม่ไปมึงหมาเลยนะเห็นไหมมันจะยุเออมันจะท้าทายเขาทีนี้เพราะอะไรครับอยากได้อยากได้คดีไง อยากได้เงินค่าวิชาชีพเข้าใจไหมเอาดันดันหกร้อยไลค์นะท่านยังไม่กด เพราะจะได้เงินค่าวิชาชีพไง นะครับ เห็นไหม หนักครับผมงานนี้หนักครับผมบอกไว้เลยหนัก แล้วสิ่งที่สำคัญมึงไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขา อ่านะครับเนาะหัวหน้าหน่วยพยัคฆภูมิ กูบอกเลย แม่นอกไส้จะพามึงเข้าคุกเร็วๆนี้แหละ นะ อ่ามึงไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขามึงไปด่าเขาทำไมเพราะลูกสาวมึงกระทำความผิด อ่าเอ้าถ้าลูกสาวมึงไม่ผิดมึงจะไปรับสารภาพทำไมกูถามหน่อยสิ อืม นี่แหละแม่นอกไส้จะพาลูกนอกไส้เข้าคุกเพราะอะไรครับปากดีไงปากแจ๋ว เขายังออกมาพูดเลยในช่องผม ด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขา เขาตามตามหน้าที่ปฏิบัติตามหน้าที่ อ่ามันเป็นแบบนั้น นะครับ อืม โอ้ยตายพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นแบบนั้น อืม อ่า มันเป็นแบบนั้น ไม่รอดครับผมบอกไว้เลย ผมบอกไว้เลยเรียบร้อยครับ จบที่นี่ วอนอนคุก อ่าเห็นไหมครับบาปกรรมเวรมาถึงแล้ว มันมาแบบนี้ อ่า บ้านเทพแตกบาปกรรมเวรมาถึงแล้วเห็นไหมครับชัดเจนแล้วตอนนี้ มันไม่ต้องรอชาหน้าเอาดันดันเจ็ดร้อยไลค์นะครับ จิบหายเลยมึงงานนี้ ทำไมเขาถึงให้คดีแรกจบก่อนคดีป่าสงวน ก็ทนวยก็พี่ทนวยของหนูก็ทำทุกวิถีทางค่ะ ทั้งไปขอความเป็นธรรม อขอนั่นขอนี่เพื่อประวิงเวลา เจ้าหน้าที่ก็มีการคัดค้านการประกันประกันตัวก็ประวิงเวลาเพราะอะไรครับ อ่าเขาก็ประกันตัวอันเขาก็ คัดค้านการประกันตัวอ่าเขาก็บอกว่าประวิงเวลาเพื่อจะหลบหนีนั่นนี่เพราะอะไรมันติด อ่าอะไร ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนี่เห็นไหม นี่แหละครับ แต่ทำแล้วออกมาพูดว่าผมเอาอยู่ครับผมเอาอยู่ครับเป็นยังไงทีนี้เอาอยู่ไหมล่ะ ทำไมถึงไปรับสารภาพชั้นศาลครับ ไปรับทำไมถ้าไม่ผิด บอกว่าไปกำจัดวัชพืชหรือการสวมสิทธิ์ก็สู้สิครับจะมาฝอยทำไม เออจะมาฝอยทำไมจะไปรับสารภาพหาที่แตกอะไร โอ้ย นะครับ อืมเขารอให้คดีที่หนึ่งจบก่อน จบก่อนแล้วเห็นไหมครับมันมีการรอลงอาญาใช่ไหม อ่ามีโทษแล้วมีทุนแล้วทีนี้โทษมีทุนไว้แล้วทีนี้แปลงสองตำเข้าไปอีกแต่เขารู้แล้วที่ดินตรงนั้น ขาดการทำกินมานานแล้ว เป็นยี่สิบสามสิบปีแล้วที่ตรงนั้น ขาดการเข้าไปทำกินกันเข้าไปทำประโยชน์มันหลายปีแล้ว แต่เขารออะไรครับ สำนักหกทีนี้ สั่งการลงมา อ่าเพราะเขาได้คำตอบแล้ว ตามคลิปตามวิดีโอครับ ในเมื่อมีคนร้องเรียนเข้าไป เขาก็ต้องลงมา อ่าเขาก็ต้องลงมาครับหนึ่งทำไมเขาถึงล่าช้า งานเขาก็เยอะเหมือนกันครับเพราะอะไรเขาควบคุม ทั้งประเทศ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้เขาชุดนี้ลง เหนือเชียงใหม่เขาก็ไป ท่านหัวหน้าชชเล่าให้ผมฟังวันที่จิบกาแฟอ้าวพี่น้องอยากรู้ไหมว่าท่านพูดเรื่องอะไร คดีนะครับที่เชียงใหม่การบุกรุกป่าสงวน เพื่อทำรีสอร์ท อืม แล้วทำไมเขาถึงจับได้ เออขนาดไม่มีเขาปฏิเสธบอกว่าอะไรครับ บอกว่าเขาทำเพื่อให้ญาติพี่น้องญาติมาพัก แต่มันมีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ว่าค่าเช่าเท่าไหร่เท่าไหร่นี่แหละครับคือความสวยเขาสืบนะ เอออันนี้แหละครับที่ท่านหัวหน้าโซโชเล่าให้ผมฟัง เพราะอะไรครับท่านสืบจาก เฟซบุ๊ก ที่นี่ เห็นไหมครับท่านเก่งไหม อ่าท่านเก่งไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะคุณไปตั้งราคาไปบอกราคาบน เฟซบุ๊ก ค่าห้องเท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้ก็เหมือนกันครับไม่รอดครับผมบอกไว้เลย เขาจะให้คดีนี้จบก่อนแล้วก็จะตามคดีที่สองเข้าไปแปลงสองเข้าไปครับ แล้วโทษมันจะหนักที่นี่ คดีซ้ำซากครับ อ่าอี อีชอบป่าสงวนนี้นะครับ อ่าอีชอบของหลวงนี่ <laughs> เห็นไหมครับรักของหลวงนี่ชอบของหลวงนี่นี่ผัวก็อยากได้ของหลวงอีกทีนี้โอ้ยตายแล้วชีวิต เอออยากได้มียศมีตำแหน่งอีกจะได้ของหลวงอีกทีนี้โอ้ตายแล้วชีวิต ทำไมถึงไปชอบของหลวง เห็นไหมล่ะ นะครับ ท่านเล่าให้ผมฟังเองวันที่ไปจิบกาแฟวันนั้น เออตอนเออ ผมขึ้นไปเชียงใหม่ก็มีเคสหนึ่งเนาะท่านพูดเนาะเคสหนึ่งก็เอ่อรีสอร์ทผมไป หรือรีสอร์ทไปบุกจับรีสอร์ทที่เชียงใหม่ เขาบอกว่า เจ้าของรีสอร์ทเขาปฏิเสธบอกว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อ เขาไม่ได้สร้างเป็นรีสอร์ทเขาสร้างเพื่อให้อ่าญาติ อ่า มาพัก เวลา เทศกาลหรืออะไรก็แล้วแต่วันพักผ่อนแบบนี้ไง แต่ทีนี้ท่านไปสืบ ทาง เฟซบุ๊ก เขาอะไรครับเขามีการโพสต์ราคาห้องราคานั้นราคานี้ค่าเช่าเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่ วันเท่าไหร่แบบนี้ไง นะครับพี่น้อง <laughs> เอฟ ซี นี่แหละครับ ท่านก็เอาหลักฐานตัวนี้ไงก็นี่แหละครับมีการ ออกหมายจับ มีการรื้อรีสอร์ทนี่แหละครับ ผมพูดได้เลยนะครับท่านมีการปฏิบัติการเชิงลึกเชิงเชิงลุกเชิงลับ นะครับอ่านะครับไม่ใช่แค่อันนี้เฉยๆนะ ถ้าหลักฐานไม่เพียงพอเขาไม่ลงพื้นที่แน่นอน นะครับ อืมท่านไม่ลงพื้นที่แน่นอน แต่ลง เฟซบุ๊ก ให้เช่า <laughs> ใช่ครับคนละฝ่า ใช่ไหมอ่าแต่ลง เฟซบุ๊ก ให้เช่าใช่นะครับท่านเล่าให้ฟังนะครับวันนั้นนะคนรักป่าแต่ลง เฟซบุ๊ก ให้เช่า ท่านโอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านเล่าให้ฟังนะผมก็โอ้อึ้งนะครับเนาะในความสามารถใน อ่าเขาก็จะปฏิเสธแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ใช่ไหมเขาจะปฏิเสธว่าผมไม่ได้ให้เช่านะครับนะผมทำเพื่อไว้ให้ญาติพี่น้องผมมาพัก เออผมไม่ได้อ่าให้คนอื่นมาเช่า เออเพื่อให้ญาติพี่น้องของตัวเองเวลาอ่าอะไรวัน อ่าวันอะไรวันสำคัญสงกรานต์ปีใหม่แบบนี้ญาติพี่น้องมาเพื่อนฝูงมาแบบนี้นะ นะครับแต่ที่นี้ <laughs> ใช่ไหมคนรักป่าแต่ลง เฟซบุ๊ก ให้เช่าครับมันบอกราคาตายตัวเลยทีนี้นี่แหละครับคืออะไรครับคือท่านสืบ ท่านสืบในทางลึกทางลับนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมมันต้องมีสักอย่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่คุณโพสต์ไงคุณปิดบังไม่ได้หรอกครับนะ ถ้าไม่มีหลักฐานท่านไม่ลงหรอกครับผมเชื่อผมเลย นะครับเออท่านไม่ลงหรอกเห็นไหม อืมเอาดันๆเจ็ดร้อยไลค์เห็นไหมครับผมก็อึ้งเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออมันเป็นแบบนี้จริงๆนะ